แค่แค่คลิปนี้นะผมมาแกล้งพี่คืนนะครับผม มาแกล้งพี่คืนนะผมตอนนั้นพี่ครับมาแกล้งผมนะ ผมต้องแกล้งเขาคืนนะ
ฮีโร่บายนะครับผมคิดว่า
นะผม เขากำลังแคสเกมอยู่นะ <laughs> ตอนนี้มึงตายเย้ นะผมต้องเอาเสียงค่อยๆไว้นะ ตอนนี้มันหลุดนะครับผมมันหลุดครับ ก็ แน่ผมมันหลุดครับขออภัยด้วยครับ
ขออภัยนะครับแต่ผม คิดว่าน่าจะเห็นคลิปอยู่นะครับ
เขายังแคสเกมนะ
มั่นใจมากเลยนะครับ
เขายังไม่ได้กินผมนะครับผม
นะครับ
ยังไม่ได้กินครับผม
ถ้า
ก็ วันนี้จะแกล้งคืนนะ
เห็นนะครับผมจะ
กำลังจะเข้าไปนะครับผม
ผมจะขอเป็นเพื่อนกับเอ่อ ฮีโร่บายจะได้ไหมครับคิดว่านะครับแต่ว่ากดย่อกดย่อจับมือกันจูบเอ้ย เป็นเพื่อนกันได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แป๊บนะครับคลิปก่อนนะ
น่าจะเจอนะครับฮีโร่บายเฮ้ยเฮ้ยเออตัวจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยผมฝันไปเนี่ย ฮีโร่บายอ้าว หาย เอาฮีโร่บาย ไปไหนแล้ว
แม่ผม
โอ้ my god
ตัดคลิปไปนะมา
ไม่นะ
อ่าพี่โดนแกล้งพี่โดนแกล้งนะฮะ
น้องแกล้งผมอ่ะ
แม่ผม
เอาแกล้งคืนเหรอเอาไม่อุ้ยผม
ผมแกล้งคืนเสร็จแล้วนะ
เลยนะครับเมื่อกี้ครับโอ้ไอ้น้องไอ้น้องทรยศอุ้ย
พี่ก็ทรยศผมเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้น้องบ้า
ฮ่า
โอ้มันมันเหมือนจริงมากมันไม่มีชื่อนะครับ เป็นไปไม่ได้เออ
พี่ไม่รู้เหรอมัน มีเหลืองอ่ะ ถูกแกล้งแล้วพี่
ก็ นะครับเอา ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วย
โอเคครับ แกล้งเสร็จแล้วนะครับผมแกล้งเสร็จแล้วผมก็ขอหนึ่งอย่างนะครับกดไลค์ให้ถึง
ผมรู้แล้วว่าแกล้งคนเนี่ยมันเจ็บ
หนึ่งร้อยทีนะครับผม
โอ้ผมดีใจมาก
โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายครับผม
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ